ไปเที่ยวไกลๆรถไฟปูนปูน
เด็กๆคงชอบนั่งรถไฟนะครับ
รถไฟน่ารักตรงที่มีหลายตู้ต่อเป็นขบวนยาวๆและมีหวูดที่เป็นหัวรถจักรเสียงดังปูนปูน
นั่งรถไฟได้ชมทิวทัศน์สองข้างทางสบายอารมณ์ไปเลย
แต่ถ้ายังไปนั่งรถไฟปูนปูนในวันนี้ไม่ได้แล้วก็ไปฟังบทกลอนรถไฟกันก่อนนะคะเชิญพบกับพี่มดเลยค่ะปูนปูน มาเจ้ยเจ้าเจรจาเป็นภาษาไทยให้ชัดเจนกันนะคะสำหรับวันนี้พี่มดก็อยู่กับน้องๆจากโรงเรียนอนุบาล
เลิศวินิต
ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็จะนั่งรถไฟไปเที่ยวกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ารถไฟไปไหนบ้างนะคะพร้อมไหมคะ หนึ่งสองสาม
รถ
รถ รถไฟ
แล่นไป รอบรอบถามอะไรไม่ตอบแต่ชอบวิ่งไว รถไฟเล่นมาเธอจึงรีบไป ไปเที่ยวไกลไกล รถไฟปูนปูน
อืมรถไฟเสียงร้องดังยังไงลูก
ปูนปูน
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวพี่มดจะให้น้องๆท่องบทกลอนเกี่ยวกับรถไฟให้เพื่อนๆทางบ้านฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะพร้อมไหมคะเอาคนนี้ก่อนคนแรก ไปเลยค่ะ
รถเอ๋ยรถไฟ แล่นไปรอบรอบ ถามอะไรไม่ตอบแต่ชอบวิ่งไว รถไฟแล่นมาเธอจึงรีบไปไปเที่ยวไกลไกลรถไฟปูนปูน
เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ปรบมือเสียงดังแค่นี้เหรอเอาอีกปรบมือดังๆเลยค่ะพี่มดต้องขอขอบคุณน้องๆโรงเรียนอนุบาลเลิศวินิตทุกคนเลยนะคะที่มาเจ้ยแจ้วเจรจากันในวันนี้เดี๋ยวเราไปชมช่วงอื่นกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆลูก สวัสดีค่ะ เย้
รอสักครู่เจ้าขุนทองยังอยู่ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
ไม่ดี ไม่มีใครดี ยาสีฟันเบบี้ใหม่หอมกลิ่นสตรอเบอรี่เด็กชอบ
ดื่มแฟนต้าสนุกกับพลังใต้ฟ้า
โอ้ยโยเจอกับจอมพลังเตาสะสมไว้ดวลพลัง เจอกันแน่
สนุกได้อีกกว่า เจ็ดสิบ แบบหมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมศกนี้
แฟนต้าร่วมซ่าร่วมสนุก
เจ้าขุนทองมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
อุงกาอุงกา
อุงกา อุงกา วันนี้เนิร์ดและเขาเป็นชาวถ้ำยุคโบราณเหตุ
ในสมัยนั้นน่ะโลกกลมๆที่เราอยู่ยังร้อนระอุภายในนะอุงกา
อุงกา ร้อนภายในเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ร้อนแล้วเป็นยังไงเหรอ อุงกา
อืมพอมันร้อนมากเนี่ยนะมันก็จะปะทุปุปุปะออกมานะสินี่อยากรู้เรื่องละเอียดนะต้องศึกษาหาความรู้ไปดูกันมีภาพประกอบด้วย
เหรอ
โลกกำเนิดมาจากกลุ่มก๊าซและฝุ่นละอองในอวกาศรวมตัวกันเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีมาแล้ว เวลาผ่านไปหลายพันล้านปี ผิวโลกชั้นนอกเย็นลงจนเกิดสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์อาศัยบนผิวโลกได้ แต่ภายในยังคงร้อนมาก ถ้าผ่าหรือเจาะไปดูจะทราบว่า ชั้นในสุดของโลกเรียกว่าแกนในที่เห็นเป็นสีเหลืองนั่น ร้อนมากที่สุดประมาณ สี่พัน องศาเซลเซียส ชั้นถัดมาสีส้ม เรียกว่าแมนเทิลหรือชั้นกลาง อุณหภูมิลดลงแต่ยังร้อนมากถึง สองพัน องศาเซลเซียส ชั้นเปลือกโลกหรือครัสที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนั้นหนาประมาณ สี่สิบ ไมล์ ดูจากภาพนี้คงจะเห็นนะคะว่าภายในโลกน่ะทั้งลึกและร้อนขนาดไหน
โอ้ น่ากลัวเนาะ
อืม ข้างในน่ะยังร้อนมากอยู่นี่เอง มันเลยต้องหาทางดันออกมาเหมือนน้ำเดือดเลยเนาะ อุงกะ
ใช่ ก็ใต้ผิวโลกเนี่ยนะ มีหินหลอมละลายอยู่เยอะเลย เรียกว่าแมกมา
อะอะไรนะ ร้อนจนหินหลอมละลายเชียว
นี่คือภูเขาไฟ ลึกลงไปมีหินหลอมละลายเรียกว่าแมกมา แมกมา ก๊าซ และไอร้อน จะดันตัวออกมาทางปล่องภูเขาไฟ แรงดันมหาศาลของแมกมาจะพุ่งออกมาจากภูเขาพ่นหินหลอมละลายออกมา เราเรียกหินหลอมละลายนี้ว่าลาวา นี่คือภาพวาดที่เห็นภูเขาไฟระเบิดพ่นลาวาออกมาและท่วมบริเวณรอบๆ ลาวาหรือหินหลอมละลาย เมื่อเย็นและแข็งตัวแล้วจะเพิ่มชั้นภูเขาให้มากขึ้นเรื่อยๆ และดินแถบนั้นจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นในภายหลัง
อุงกะอุงกะแหะดีนะ ที่เมืองไทยไม่มีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นนะ
ใช่ ส่วนใหญ่มันดับไปหลายล้านปีแล้ว อืม งั้นเราทั้งสอง อุ้งกะ ก็จะไปเดินเที่ยวเดินเล่นกันให้สนุกเลย ไม่ต้องกลัวภูเขาไฟระเบิดใส่อ่ะ
อืมอุงกะดีไปสิ
เที่ยวองกะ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 
ลาลา ลาลา
องกะองกะเอ้ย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 
จา เจอจ้า เอ้ย
อะไร
เอ้ย
เกิดอะไรขึ้นแผ่นดินมันสะเทือนนะ
เออนั่นดิ ไอ้อุกาอุกาดูดูด้านหลังนั่นสิปะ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 ภูภูเขาไฟใหญ่
เอ้ยอุ้งกะภูเขาไฟมาจากไหนใครเอาภูเขาไฟมาทิ้งไว้ตรงเนี้ย
นั่นนะตายแล้วเดี๋ยวระเบิดโป้งปังก็ยุ่งกันวิ่งกันป่าราบนะสิโถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดีมีใครอยู่ที่นั่นด้วยนะสงสัยเป็นเจ้าของภูเขาไฟฮะ
ฮะ อืม
อะพี่ลีนั่นเองยี่หูอุ้งกะพี่ลีพี่ลีสวัสดีครับ
Oh, hello. สวัสดีครับ
อ่าอ่าพี่ลีจะทำอะไรครับ What are you doing รี
I'm going to show you how to make a volcano explode.
อืม
อุ้งกาดีจังพี่ลีเขาจะสาธิตการระเบิดของภูเขาไฟให้พวกเราดู
อุ้ย แล้วมันจะอันตรายไหมล่ะพี่ลี
อันตราย? No, it's not dangerous because we'll make it from things at home.
เออถ้ายังชั่วหน่อยพี่ลีบอกว่าไม่อันตรายหรอกเขาจะสาธิตภูเขาไฟพ่นลาวาด้วยของที่หาได้ภายในบ้านเอ๊มีอะไรบ้างครับพี่ลี
The volcano is made from plastic bottles and paper.
พี่ลีมีภูเขาไฟหนึ่งลูกทำมาจากขวดพลาสติกและกระดาษค่ะ
Baking soda,
แล้วก็มีเบกกิ้งโซดาหรือโซดาไบคาร์บอเนตนั่นเอง
food coloring,
สีผสมอาหาร
and vinegar.
และน้ำส้มสายชูค่ะ
Inside, we will put baking soda.
ขั้นแรก เราจะใส่เบกกิ้งโซดาหรือโซดาไบคาร์บอเนตลงไปในปล่องภูเขาไฟค่ะ
Then food coloring to make a lava color. Red is best.
จากนั้นผสมสีผสมอาหารลงไปเพื่อให้ลาวามีสีสัน จะเป็นสีแดงก็ได้นะคะ
Then pour in some vinegar. And when the baking soda reacts to the vinegar, the volcano will explode.
แล้วก็เทน้ำส้มสายชูลงไป พอเบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับน้ำส้ม ภูเขาไฟก็จะระเบิด และลาวาก็จะไหลออกมา
อืมอุ้งกะสนุกดีเนาะ
อู้กะอู้กะฮะได้ดูการสาธิตแล้วเรามารู้จักคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวกับภูเขาไฟกันสักหน่อยดีกว่านะให้พี่ลีอธิบายครับนี่
Volcano.
อืมแปลว่าภูเขาไฟ
Explode.
แปลว่าระเบิด
Dangerous.
แปลว่าอันตรายอืมขอบคุณมากนะครับพี่ลี
อืมภูเขาไฟนี่แจ๋วจังเลยนะครับ <laughs> แต่เนิร์ดไม่ขอเจอของจริงนะอุ้งกะ
และช่วงนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาชมช่วงอื่นๆต่อครับ
See you again later.
สวัสดีครับพี่ลีอุ้งกะ
อุ้งกะ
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 Unga unga.
อุ้งกะ
Bye bye.
รอสักครู่เจ้าขุนทองยังอยู่ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ